สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เราเรียนกันนะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยว วาร์ปไปตอนที่เรา หาของเสร็จกันเลย นี่ทุกคนเราจะมาสอนเรื่อง นี้กันเลยแต่เราจำไม่ได้นะมันชื่อเรื่องว่าอะไร ทุกคนดูนะ ดูโจทย์นี้นะ8แต่มันมีขีดตรงนี้ด้วย เท่ากับอีกอันหนึ่ง เห็นไหมตรงนี้มันไม่มีตัว เนี่ยตรงนี้มันไม่มีตัว เห็นไหม มันไม่มีตัว ตรงนี้ มันไม่มีตัว ใช่แล้วเราจะวงไว้ทำไม หายางลบก่อน ไม่มียางลบ เราก็ แป๊บนึงนะ เอาสายชาร์จออกไปก่อน เอาสายนี้ออกมา อันนี้ออกมาแล้ว แบ่งเป็น2กับ2นะแล้วก็ขีดเลข4ทิ้ง ขีดเลข4ทิ้งก่อนนะเราได้รู้ว่าเลข4เนี่ย มันไม่เป็นเลข4ต่อไปแล้ว เราก็จะเอา เลข8เนี่ยมาวงกับเลข2เพื่อที่ไม่ให้เราสับสนว่า เราบวกกับเลขไหน ถ้าเลขนี้มันอยู่ข้างหน้า เราจะต้อง โยงมันใส่ข้างหน้านะ เราก็ต้อง ใส่เลข10ลงไป เพราะ8บวก2ได้10 2ตรงนี้ใช่ไหมมันเหลือ ใส่ตรงนี้ชิป ก็ได้เป็น2แบบนี้10บวก2เท่ากับ12อย่าลืมเขียนบวกตรงนี้ด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เอาไปส่งครูก่อน เดี๋ยวว้าไปตอนส่งเสร็จดีกว่า